การชำระผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และตู้ CDM หรือตู้ฝากถอนของ UOB วิธีการนี้เราจะได้คะแนนสะสม UOB Reward เพิ่มอีก สามสิบ คะแนน ยาวถึงสิ้นปีนี้อีกด้วยค่ะ การชำระผ่านตู้ เอ ที เอ็ม จะมีวิธีการชำระ สอง วิธี แล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหน วิธีที่ หนึ่ง สะดวกมาก ออมชอบมากเลยค่ะ เพียงแค่สแกนบาร์โค้ดจาก statement ที่เราได้รับทุกเดือน วิธีที่ สอง เพียงแค่กรอกหมายเลขบัตรเครดิต UOB หรือบัตร UOB Cash Plus ที่ตู้และชำระเงินได้เลยค่ะ วิธีแรกเรานำ statement ที่สรุปค่าใช้จ่ายที่เราได้รับทุกๆเดือน ปกติเราต้องไปชำระที่สาขาธนาคาร แต่วันนี้นำ statement มาชำระที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ เริ่มจากใส่บัตร เอ ที เอ็ม กดรหัสผ่าน เอ ที เอ็ม เลือกชำระค่าสินค้าหรือบริการอื่นๆ เลือกชำระค่าบริการผ่านบาร์โค้ด เลือกบัญชี นำบาร์โค้ดมาสแกนที่จุดสแกนบาร์โค้ดของเครื่อง หากต้องการชำระโดยการกรอกหมายเลขบัตรเครดิต หรือบัตร Cash Plus ก็เพียงเลือกชำระบัตรเครดิต UOB และกดหมายเลขบัตรเครดิตของเราลงไป แล้วเลือกบัญชีเดบิตที่ผูกกับบัตรเพื่อหักยอดชำระ ทั้งสองวิธีนี้เราสามารถกรอกยอดชำระตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ระบบจะยืนยันการทำรายการของเรา ตรวจสอบยอด กดปุ่มยืนยันทำรายการแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และเพื่อความสะดวกสำหรับลูกค้าเรายังเพิ่มช่องทางการชำระต่างๆ ผ่าน Mobile Banking และ Internet Banking ของทุกธนาคารเลยค่ะ ที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียม แต่ไม่ได้คะแนนสะสมเพิ่มนะคะ หรือใครสะดวกชำระที่จุดรับชำระกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน จุดทั่วประเทศ ได้แก่จุดรับชำระของเซ็นเพลศูนย์การค้าเซ็นทรัล โรบินสันทุกสาขา ซุปเปอร์สปอร์ต บี ทู เอส Tops Power Buy ไทยวัสดุ Family Mart ห้างบิ๊กซี เทสโก้โลตัสทุกสาขา ไปรษณีย์ไทย ตู้รับชำระเงิน True Money ก็ได้ค่ะ ตอบโจทย์วิถีชีวิตใหม่ New Normal ให้คุณใช้ชีวิตได้ง่าย และสะดวกกว่าเดิม บัตรเครดิต UOB บัตร UOB Cash Plus จ่ายง่ายได้ point ด้วย